สวัสดีครับ วันนี้จะพามารู้จักกับเครื่องหมายวงกลมที่เห็นอยู่ในจอนี้นะครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ หลายคนคงอาจจะเคยเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับ จากตามศาลเจ้า หรือตามโรงเจ หรือตามอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับจีนๆทั้งหลายนะครับ หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ก็มีการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ ที่เอาสัญลักษณ์นี้ไป สร้างเป็นเรื่องราวในการ์ตูนนะครับ จนเป็นการ์ตูนชื่อดังนะครับก็ไปหาดูนะครับว่าเรื่องอะไรนะครับ ก็หลายคนอาจจะรู้จักหรือ เรียกสัญลักษณ์ที่เป็นวงกลมรูปนี้ว่าหยินหยางใช่ไหมครับ แต่ที่จริงแล้วชื่อของวงกลมรูปนี้เลยนะครับ ชื่อของมันคือวงกลมไท่จีครับ วงกลมนี้นะชื่อวงกลมไท่จี แต่ในเมืองไทยเราเรียกวงกลมนี้ว่าวงกลมไทเก๊กนะครับไทเก๊กเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วครับไท่จีเป็นภาษาจีนกลางนะครับ นี่คือ standard หรือเป็นมาตรฐานของวงกลมนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีวงกลมวงใหญ่นะครับ แล้วก็มีแบ่งเป็นสีขาวกับสีดำ แล้วก็ในขาวมีดำในดำมีขาวแบบนี้นะครับ สำหรับนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายว่า วงกลมอันนี้ความหมายของมันคืออะไรนะครับ ที่เราเรียกกันหยินหยางนั่นแหละนะครับ หยินและหยางเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราซื้อลบไอ้ตรงนี้ออกไปก่อนครับหยินและหยางคือ ขั้วหรือด้านหนึ่งของวงกลมครับ ด้านหยางจะเป็นสีขาวครับ ส่วนด้านหยินจะเป็นสีดำนะครับ คือนักปราชญ์เขาเรียกอะไรนักปรัชญาจีนนะครับ ในสมัยโบราณเนี่ยเขาแบ่งทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ออกเป็น2อย่าง2ขั้วนะครับ แล้วเขาเรียก2ขั้วนี้ว่าขั้วหยินกับขั้วหยาง หรืออาจจะเรียกว่า2กลุ่มก็ได้นะครับ มันก็เหมือนกับในศาสนาพุทธนะครับ คล้ายๆกันนะครับ เหมือนกับศาสนาพุทธที่แบ่ง กรรมหรือการกระทำของเราออกเป็นบุญกับบาปนะครับ เราอาจจะบอกได้ว่าการที่เราไปช่วยเหลือคนไป ตักบาตรให้กับพระ หรือการที่เราสวดมนต์การที่เราบริจาคทานบริจาคสิ่งของ อันนี้เราสามารถพูดได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่คือบุญ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมติว่าเราไปพูดคำหยาบใส่คนอื่น เราไปลักเล็กขโมยน้อย หรือเราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันนี้เราก็สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่ทำอยู่นั่นคือบาปใช่ไหมครับ ในศาสนาพุทธก็มีการจำแนก กรรมหรือการกระทำของคนเราแบ่งออกเป็นบุญกับบาปใช่ไหมครับ ในของปรัชญาจีนเนี่ยก็มีการจำแนกทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ออกเป็นสองขั้วเหมือนกันคือหยินกับหยางแต่หยินกับหยางและบุญกับบาปต่างกันในเรื่องของรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเหล่าซือจะมาบอกว่าหยินหยางและบุญบาปต่างกันยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เราไปดูก่อนว่าแล้ววิธีที่การจะพิจารณาว่าอะไรคือหยินอันไหนคือหยางอ่ะมันมีหลักหรือมันมีวิธีการพิจารณายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ หยินหยางเนี่ยในสำเนียงจีนกลางจริงๆเลยนะสำเนียงจีนกลางเราไม่ได้พูดว่าหยินหยางนะครับเราพูดว่าอินแล้วก็หยางนะครับ อินหยางนะครับอันนี้คือสำเนียงจีนจริงๆนะครับแต่ว่าคราวนี้คนไทยหรือในเมืองไทยเราชินกับคำว่าหยินหยางไปแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราซื้อจะเรียกอินว่าหยิน แล้วก็เรียกหยางว่าหยางตามที่เราคุ้นเคยกันปกติเนาะ หยินคือสีดำหยางคือสีขาวอันนี้คือสิ่งที่ต้องจำครับหยินคือสีดำหยางคือสีขาว เราไปดูที่ด้านหยางก่อนแล้วกันเนาะหยางเนี่ยคือสีขาว สีขาวเนี่ยเราลองนึกถึงดูดีว่าเวลาเราเปิดไฟเนี่ย หลอดไฟมันเป็นสีขาวใช่ไหมครับเนี่ยบนหัวเราซื้อเห็นไหมหลอดไฟมันเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นเมื่อหลอดไฟแสงสีขาวมันเปิดออกมาปุ๊บมันให้อะไรครับ มันให้ความสว่างใช่ไหมครับ แล้วช่วงเวลาที่สว่างอันนี้ตอนกลางคืนเนี่ยเรามีหลอดไฟใช่ไหมครับแต่ว่า ถ้าตอนกลางวันเนี่ย คือช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงสว่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นช่วงกลางวัน ก็สื่อถึงความเป็นหยางได้นะครับ อากาศช่วงกลางวันเป็นไงครับร้อนหรือเย็นครับเมื่อเทียบกับกลางคืน ร้อนใช่ไหมครับ ร้อนก็คือหยางนะครับแล้วเมื่อเรานึกถึงสิ่งที่มันร้อนๆเนี่ยถ้าในธรรมชาติเมื่อ 2,000 ปีก่อนที่เขา คิดค้นปรัชญานี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราลองนึกถึงคำว่าร้อนๆเรานึกถึงอะไร ไฟใช่ไหมครับลูกไฟดวงใหญ่ๆใหญ่ที่สุดในโลกทุกวันนี้คืออะไรใหญ่กว่าโลกด้วยมั้ง คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ลักษณะของเปลวไฟเมื่อเราจุดไฟมาแล้วเนี่ยลักษณะของเปลวไฟมันคืออะไรครับ มันลอยขึ้นใช่ไหมครับลองจุดเทียนดูก็ได้นะเปลวไฟของเทียนมันจะลอยขึ้นนะครับเป็นควันเป็นอะไรนั่นเอง ความที่เป็นลอยขึ้นก็คือหยางนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อ ตื่นเช้ามาดวงอาทิตย์ส่องแสง ท้องฟ้าสว่างอากาศเริ่มร้อนตัวเราเริ่มลอยขึ้นออกมาจากเตียงนะครับก็คือลุกขึ้นมาจากเตียงนะครับ เราสามารถเห็นทุกอย่างเป็นไงเป็นชัดเจนเป็นรูปธรรมใช่ไหมครับ เพราะถ้าเกิดตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีไฟฟ้าเลยเนี่ยไฟดับหมดเนี่ยเราจะเห็นอะไรชัดเจนไหมเห็นไม่ชัดเจนเลยใช่ไหมครับต่อให้ตาดีแค่ไหนก็แล้วแต่เหอะ แต่เมื่อมีความสว่างมีความร้อนเราก็เห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นความชัดเจนหรือความเป็นรูปธรรมเนี่ยมันก็คือหยางนั่นเองนะครับ เมื่อเราตื่นมา เราเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้นเราลุกออกจากที่เราก็จะตื่นมาไปทำนู่นทำนี่ ทำนั่นใช่ไหมครับ ไม่ใช่ตื่นมาแล้วนอนต่อนะตื่นมาไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นบางคนก็ไปทำงานบางคนก็ไปเรียนหนังสือใช่ไหมครับการลงมือทำการปฏิบัติก็คือหยางนะครับ การที่เราไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับมันก็คือฝ่ายที่เรารุกนั่นเองนะครับ เพราะเราอยู่กับที่แล้วเราลุกไปทำนู่นทำนี่รุกแล้วก็ลุกด้วยนะครับ ในเพศสภาพในธรรมชาติฝ่ายรุกคือเพศอะไรครับเพศชายใช่ไหมครับผู้ชายคือฝ่ายรุกผู้หญิงคือฝ่ายรับสัญลักษณ์ของเพศชายคืออะไรอย่าคิดลึกนะครับอย่าคิดลึกคือความเข้มแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการจำแนกว่าอะไรคือหยางเราก็ดูก่อนสว่างกลางวันร้อนไฟดวงอาทิตย์ลอยขึ้นรูปธรรมไหมชัดเจนไหมฝ่ายรุกไหม มีความเข้มแข็งหรือเปล่านะครับหรือในทางวิทยาศาสตร์คือขั้วบวกนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีวิเคราะห์ว่าอะไรคือหยางนะครับ อย่างเช่นเรามองไปในธรรมชาติเนี่ยเรามองเห็นลม เราจะดูว่าเอ๊ะลมคือหยินหรือคือหยางนะครับอย่าลืมว่า นักปรัชญาจีนเขาแบ่งทุกอย่างในโลกนี้ออกเป็นหยินกับหยางนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงสิ่งใดเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่ามันคือหยินหรือคือหยางนะครับ ลมเนี่ยลักษณะเด่นก็คือ มันอยู่กับที่ไหมครับไม่อยู่กับที่ ไม่อยู่กับที่แต่ถามว่ามีใครเคยเห็นลมไหมมันไม่มีก็จริงแต่เมื่อลมมาเนี่ยมันชัดเจนไหมชัดเจนเมื่อเราเห็นอะไรปลิวเนี่ยเรารู้แล้วมันมีลมแน่นอนเพราะฉะนั้นลมคือความเป็นหยางนะครับเอ้าแล้วอะไรคือความเป็นหยินน่ะ ถ้าเกิดในธรรมชาติเลยคือดินไงครับพื้นดินไง แผ่นดินแบบเนี้ยดินเนี่ยปกติมันเคลื่อนไหวไหมครับแทบไม่เคลื่อนไหวเลยใช่ไหมครับถ้ามันเคลื่อนไหวทีนึงก็คือแผ่นดินไหวใช่ไหมครับ แล้ว อะไรที่อยู่ใต้ดินเรามองเห็นไหมอะไรที่มันหมักหมมหรือทับถมอยู่ใต้ดินเรามองเห็นไหมเรามองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ความอยู่นิ่ง หรือสิ่งที่มันมองไม่เห็นที่มันคลุมเครืออันนั้นก็คือหยินนะครับยกตัวอย่างก็คือดินหรือแผ่นดินเนี่ยก็คือความเป็นหยินนะครับ โอเคเราไปดูที่ อินหรือหยินบ้างนะครับ อินคือหรือหยินคือสีดำนะครับจำไว้หยินคือดำหยางคือขาว สีดำเนี่ยคือความอะไรความมืด เมื่อเรามองไปเห็นสีอะไรดำๆหรือเราเข้าไปห้องที่มันมีแต่ความดำๆมันมืดเลยใช่ไหมครับไม่มีแสงไฟแบบนี้มันมืดเลยช่วงเวลาที่มืดคือช่วงไหนครับกลางวันหรือกลางคืนครับ ก็คือช่วงกลางคืนใช่ไหมครับ ลักษณะอากาศตอนกลางคืนเป็นไงครับร้อนหรือเย็นครับ ก็จะเย็นใช่ไหมครับแม้กระทั่งบางคืนมันอาจจะอบอ้าวก็เถอะแต่เมื่อเทียบกับกลางวันแล้วกลางคืนจะเย็นกว่า สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความเย็นในสมัยโบราณคืออะไรครับถ้าสมัยนี้ก็คือแอร์เครื่องปรับอากาศใช่ไหมครับแต่สมัยโบราณคือน้ำครับ ตอนกลางคืนเราเห็นอะไรชัดเจนที่สุด ดวงจันทร์พระจันทร์นั่นเองนะครับ แล้วลักษณะของน้ำหรือ ลักษณะของ พระจันทร์เราไม่พูดถึงพระจันทร์แล้วกันเนาะลักษณะของน้ำที่เป็นน้ำจริงๆเลยนะมันอยู่นิ่งๆใช่ไหม ลักษณะของน้ำที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยคือมันมีลมแต่น้ำที่เป็นน้ำจริงๆคืออยู่นิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นความที่เป็นนิ่งๆเนี่ยก็คือความเป็นหยินนะครับ คราวนี้ลองนึกถึงนะถ้าสมมุติว่าสมัยก่อนที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ย แล้วพอถึงเวลากลางคืนเนี่ย เราเห็นอะไรชัดเจนไหมไม่ชัดเจนใช่ไหมครับการที่มันไม่มีความชัดเจนนะครับหรือความคลุมเครือก่อให้เกิดจินตนาการอะไรทั้งหลายเนี่ย คือความเป็นหยินเพราะบางทีอย่างคนสมัยก่อนบางทีไปเห็นท่อนไม้จินตนาการว่าเป็นคนบางคนก็เตลิดเลยจินตนาการว่าเป็นผีแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นความจินตนาการก็คือ ความเป็นหยินเราจะจินตนาการได้เมื่อไหร่เมื่อเราคิดเมื่อเราวิเคราะห์ใช่ไหม ทั้งวิชาการหรือวิชาเกินก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกความคิดหรือความวิเคราะห์คือความเป็นหยินนะครับ แล้วคราวนี้การที่เราจะคิดหรือการวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เกิดจากการที่เรารับข้อมูลมาใช่ไหมการที่เรารับข้อมูล เราเห็นสิ่งนู้นหรือมีใครมาบอกอะไรเราหรือบางทีเราอ่านนิยายเรารับข้อมูลที่เป็นอักษรมาเนี่ยเราก็เกิดความคิดจินตนาการเพราะฉะนั้นจินตนาการ ความคิดคือฝ่ายรับฝ่ายรับก็คือหญิง ในธรรมชาติเพศอะไรเป็นเพศที่เป็นฝ่ายรับครับคือเพศหญิงใช่ไหมครับ สัญลักษณ์ของเพศหญิงคืออะไรครับคือความ อ่อนโยนนะครับคือความอ่อนโยน แล้วก็ในทางวิทยาศาสตร์ สัญลักษณ์ที่เป็นหยินในทางวิทยาศาสตร์คือขั้วลบนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการจำแนกว่าอะไรคือหยินอะไรคือหยางนะครับ เราซื้อเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะจำแนกออกนะว่าอะไรคือบุญอะไรคือบาป แต่ว่าอันนี้คลิปนี้จะพามารู้วิธีการจำแนกว่าอะไรคือหยินอะไรคือหยางผ่านลักษณะของหยินและหยางนะครับ แล้วคราวนี้ ถึงเวลาที่รอคอยเนาะ <laughs> พูดมาซะยาวว่าหยินหยางกับบุญบาปต่างกันยังไงนะครับ บุญบาปคือสิ่งที่เราสามารถบอกได้ว่า อะไรดีอะไรไม่ดี บุญคือสิ่งดีใช่ไหมครับบาปคือสิ่งไม่ดีอย่างเช่นเราไปบริจาคทานเราไปช่วยเหลือคนอื่นเราเอาข้าวของข้าวสารอาหารแห้งไปทำบุญอันนี้คือสิ่งดีอันนี้เราบอกได้ว่าเป็นบุญใช่ไหมครับในขณะเดียวกัน เราไปรังแกสัตว์หรือเราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือเราไปขโมยเงิน หรือเราไปพูดจาไม่ดีใส่คนอื่นอันนี้เราบอกได้ว่าเป็นบาปคือสิ่งไม่ดี ใช่ไหมครับนี่คือบุญกับบาป หยินหยางต่างจากบุญบาปตรงที่ว่า หยินหยางไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรคือสิ่งดีอะไรคือสิ่งไม่ดี โอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างหยินหยางและบุญบาป เราบอกได้ไหมว่าสว่างคือสิ่งดีกับความมืดคือสิ่งดี เราไม่สามารถบอกได้ว่าหยางคือดีหรือไม่ดีและเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าหยินคือดีหรือไม่ดี ร้อนคือสิ่งดีไหม เราก็บอกไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดอยู่ในหน้าหนาวเนี่ยมีความอบอุ่นหรือความร้อนเนี่ยดีมากเลยแต่ถ้าเกิดอยู่ในหน้าร้อน มีความร้อนไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ จินตนาการเพ้อฝันดีไหมเราก็บอกไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่า อย่างเช่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขาก็เป็นคนสนับสนุนเลยว่าถ้าอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จเราต้องมีจินตนาการจินตนาการสำคัญกว่าความรู้จินตนาการกลายเป็นสิ่งดีไปซะอีก แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะได้ประสบความสำเร็จแต่เอาแต่จินตนาการเอาแต่คิดเอาแต่เพ้อฝันเอาแต่พูดนู่นพูดนี่ไม่ลงมือทำไม่ลงมือปฏิบัติ จินตนาการเป็นสิ่งดีไหมก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหมครับนี่คือความแตกต่างระหว่างหยินหยางนะครับก็คือ แล้วก็บุญบาปเนาะนี่คือความแตกต่างระหว่างหยินหยางแล้วก็บุญบาป คือหยินหยางบอกไม่ได้ว่าอะไรคือสิ่งดีและอะไรคือสิ่งไม่ดีแต่บุญบาปบอกได้นะครับและในทางศาสนาจะสอนว่าเราควรทำบุญเยอะๆแล้วเลี่ยงการทำบาปแต่หยินหยาง เราไม่ควรขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยโอเคไหมครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับจะเป็นเรื่องของการ ทำยังไงหรือทำชีวิตให้สอดคล้องกับหลักของหยินหยางนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ สอนวิธีการจำแนกเนาะว่าอะไรคือหยินอะไรคือหยางและเดี๋ยวคลิปหน้าไปดูครับว่าแล้วเราจะดำเนินชีวิตยังไงให้สอดคล้องกับหลักของหยินหยางนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ใจเจียนครับบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค เดี๋ยว ปุ่มปิดวิดีโออยู่ไหนแป๊บนึงอ๋อเจอแล้ว